ดอกคอสมอสเป็นไม้ประดับในเขตอบอุ่นค่ะ ชื่อคอสมอสมาจากภาษากรีก มีความหมายว่าสวยงาม ดอกมีหลากสี จะมีโทนสีขาวและสีชมพู นิยมนำคอสมอสมาปลูกในพื้นที่สวนขนาดใหญ่นะคะ เป็นทุ่งดอกไม้เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ดูสวยงามค่ะ ดอกคอสมอสนะคะจะชอบความชื้นค่ะ และก็ให้ปุ๋ยนะคะ ควรจะให้ปุ๋ยช่วงฤดูการปลูกนะคะ ดินที่ใช้ปลูกนี่นะคะ จะเป็นดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว ก็เขาก็น้องก็สามารถที่จะงอกขึ้นได้นะคะ คุณสมบัติพิเศษนะคะ กลีบดอกของน้องเนี่ยสามารถนำมาสกัดเป็นสีผสมอาหารหรือสีย้อมผ้าได้นะคะ เพื่อนๆคนใดรู้จักรบรบกวนคอมเมนต์มาบอกหญิงด้วยนะคะ ว่ารู้จักค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ เจอดอกไม้สวยๆ รู้สึกมีความสุขมาก ก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ